สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน และลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์ทุกคน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันต่อต้านยาเสพติดโลกของทุกปี ปกติโรงเรียนบ้านหนองบอนของเราจะมีการรณรงค์ให้ลูกๆของเราได้เห็นโทษและพิษภัยที่เกิดจากยาเสพติด แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้ ผอ.จึงอยากจะฝากให้ผู้ปกครองทุกท่าน ร่วมกับทางโรงเรียนได้สอดส่องดูแลลูกหลานของเรา ให้เป็นเด็กที่มีภูมิคุ้มกัน โดยอาจจะทำกิจกรรมต่างๆ สานสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นดนตรีและกีฬา เพื่อต่อต้านภัยยาเสพติดในรูปแบบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับลูกๆของเรา จึงจะเรียนมาฝากทุกท่านเพื่อส่งผลในอนาคตข้างหน้าลูกของเราจะได้เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์นะครับ เนื่องในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกทุกปีก็จะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยเองก็เป็นสมาชิกหนึ่งในองค์การสหประชาชาตินะเพื่อร่วมรณรงค์และต่อต้านยาเสพติด ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าปัญหายาเสพติดเป็นมหันตภัยร้ายแรงทำลายชาติสังคมนะโดยเฉพาะวัยรุ่นและเด็กก็ต้องได้รับการปลูกฝังนะครับที่ดีทางโรงเรียนบ้านหนองบอนเองก็จะทำการรณรงค์ในทุกๆปีนะครับด้วยการเดินออกรณรงค์สื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ ถึงปัญหายาเสพติด แต่เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เราไม่ได้ร่วมกันรณรงค์ ทางโรงเรียนบ้านหนองบอนเองก็เห็นความสำคัญนะครับ ปัญหายาเสพติด การป้องกันปัญหายาเสพติดต้องให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดที่ถูกต้องนะไปพร้อมๆกับการพัฒนาทักษะชีวิต เช่นการคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหานะครับ รู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อลดโอกาสที่จะให้เด็กๆเข้าถึงหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ทางโรงเรียนบ้านหนองบอนเองก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ก็ขอฝากผู้ปกครองช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับคำว่าข้อมูลข่าวสารหรือการรับรู้นี่แหละนะครับ มันสำคัญโดยเฉพาะคนใกล้ตัวของเด็กๆนะสังคมรอบข้าง สิ่งแวดล้อม การใช้สื่อต่างๆนะครับ ก็ฝากผู้ปกครองช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตานะครับ เอาใจใส่เด็กๆ ทีนี้การ ป้องกันปัญหายาเสพติดเนี่ยทางโรงเรียนและผู้ปกครองเองก็ต้องมีส่วนร่วมนะครับร่วมมือกัน ในการที่จะให้เด็กและเยาวชนเราเนี่ยอยู่ห่างไกลกับยาเสพติดมากที่สุดนะ ในส่วนของทางโรงเรียนบ้านหนองบอนเนี่ย ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดที่ถูกต้องนะครับพร้อมๆไปกับการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้เขารู้จักคิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหา นะครับเรียนรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสาร นะครับเพื่อจะลด โอกาสที่จะเข้าถึงยาเสพติด นี้ผู้ที่ใกล้ชิดนักเรียนมากที่สุดเนี่ยก็คือผู้ปกครอง นะครับพ่อแม่ ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับเขานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมสังคมรอบข้าง นี่แหละคือข้อมูลข่าวสารที่เขาจะได้รับรู้ นะ ผู้ปกครองก็ต้องช่วยกันดูแลบุตรหลานเอาใจใส่นะครับเพื่อลดโอกาสที่จะให้เขา เข้าไป ใกล้หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นะครับ ยาเสพติด พิษร้ายบ่อนทำลายชาติศาสนา ถ้าแม้นใครหลงผิดไปติดยา เท่ากับหาชีวิต มืดมิดลง ทั้งยาบ้ามหาภัย แพร่ไปทั่ว ใครขืนมัวเสพมันพันลุ่มหลง อีกตู้เกมตู้ม้าพาพะวง เหมือนเจาะจงผ่านพล่าฆ่าเด็กเอ่ย ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ
ผมคิดว่าโอกาสที่ผมได้รับจากสังคมเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยครับทำให้ผมสามารถได้กลับมาต่อเติมความฝันของผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะครับแม้อดีตของเราที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราตั้งใจจริงในการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทุกสิ่งนะครับสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนครับผมมาเปลี่ยนแปลงทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ
เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดมาแล้วได้ แต่เราสามารถเก็บสิ่งที่สำคัญ เอาไว้มาเป็นบทเรียน ย้ำตัวเองอยู่เสมอ ทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง และให้โอกาสกับตัวเองค่ะ เจี๊ยบเจอคนหลายคนที่ต้องเสียชีวิตจากยาเสพติด แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่เขาสิคะ เขายังมีคนข้างหลังที่รักเขาที่พร้อมจะให้โอกาสเขาเสมอ แต่เขาไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านั้นได้แล้ว เพราะยาเสพติดนั้นทำให้เขาเสียชีวิตไป แต่ถ้าวันนี้นะคะคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แก้ปัญหาให้ได้ สิ่งหนึ่งที่คุณเริ่มทำได้วันนี้ก็คือ คุณเดินออกมาจากยาเสพติดค่ะ
เราอาจจะคิดว่าชีวิตของเราไม่สมบูรณ์แบบ ก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งต่างๆ มาช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป จนบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่า ตัวเราเองนี่แหละที่มีคุณค่า ที่จะช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเราได้ การแก้ปัญหาโดยใช้ยาเสพติดเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย บางคนอาจจะติดยาเสพติดเพราะตามเพื่อน อยากได้รับการยอมรับมันก็คิดได้นะครับ แต่ว่ามันผิดแล้วก็อันตรายมากๆครับ
เราควรคิดให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือก เพราะว่าบางทีเราเลือกไปแล้ว มันไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้ครับ
เข้าใจว่าปัญหาหนึ่งปัญหาไม่ใช่ปัญหาทุกอย่างของชีวิตเรา เราสามารถสร้างสิ่งดีๆได้ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ ทุกวันเป็นวันใหม่ของเราเสมอฮะ
การเลือกเพื่อนที่ดีครับจะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยดึงศักยภาพของเราออกมาได้ และทำให้เราประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าครับ
พูดแต่สิ่งดีๆนะครับ มอบแต่สิ่งดีๆให้กันครับ เพื่อเป็นพลังบวกให้แก่กันและกันได้ เพื่อที่จะได้ฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกันครับ